สิ่งที่เทนฮากต้องทำ หากไม่อยากตกงาน หลังจบแมตช์เดย์ที่ 8 ซึ่งแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสามารถพลิกล็อกเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ 2-1 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เคยถูกเล่าขานว่าเฟอร์กี้ไทม์สิ่งนี้ช่วยต่ออายุงานของเทนฮากไม่ต้องเจอกับความกดดันมากเกินไป หลังออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างย่ำแย่ พบเจอกับความพ่ายแพ้ไปแล้ว 6 จาก 11 เกมทุกรายการ และกำลังรั้งบ๊วยของกลุ่มในบอลยุโรป ซึ่งแม้สถานการณ์ที่แมนยูต้องเจอ เราอาจพออธิบายได้ว่ามันเป็นเพราะเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บและปัญหาปัจจัยภายนอกที่ยากเกินจะควบคุมได้ นั่นคือการถูกฟ้องของอันโตนีและพฤติกรรมเกรียนคีย์บอร์ดของซานโช แต่สิ่งที่เทนฮากสามารถทำได้ ก็ใช่ว่าจะไม่มีเลย เพราะตลอด 11 เกมทุกรายการที่ผ่านมา มันมีสิ่งที่แฟนบอลรวมถึงสื่อเองก็มองตรงกันว่าเทนฮากควรต้องทำอะไรสักอย่าง หากไม่อยากตกงานเร็วเกินไป โดยอย่างแรกคือเลิกใช้บรูโน่ในตำแหน่งปีกขวา ซึ่งแม้จะเข้าใจได้ว่าทั้งอันโตนี่และซานโชไม่พร้อมให้ถูกใช้งาน แต่การที่ทีมดึงตัวเมสันเมาส์เข้ามา แล้วเมาส์สามารถเล่นทางริมเส้นได้ นั่นคือเรื่องที่เทนฮากควรต้องลองใช้ เพราะการโยกบรูโน่ไปปีกขวา นอกจากจะไม่เป็นผลดีกับเทนฮากแล้ว มันยังไม่เป็นผลดีกับใครเลย เพราะบรูโน่คือผู้เล่นจอมทัพหมายเลข 10 สิ่งที่เขาถนัดคือการจ่ายบอลสร้างสรรค์และทลายกำแพงเกมรับคู่แข่ง ด้วยการจ่ายบอลทะลุช่อง หรือหาโอกาสสอดเข้ากรอบเขตโทษ รวมถึงการลุ้นยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษ แต่พอบรูโน่ทางไปยืนขวา ด้วยความที่ไม่ใช่ผู้เล่นความเร็วจัด หรือมีสไตล์เลี้ยงกินตัวได้ มันก็ทำให้เขาแทบจะหายไปจากเกมเลย และแมนยูก็ไม่มีใครสร้างสรรค์เกมได้ โดยเฉพาะเมสันเมาส์ที่มีสไตล์เป็นตัวเชื่อมเกม มากกว่าเป็นตัวจ่ายบอลสร้างสรรค์ ซึ่งนี่ก็ทำให้เมาส์ถูกจับจ้องหนักเข้าไปอีก ดังนั้นการเลิกใช้บรูโน่ปีกว่า คือสิ่งแรกๆที่เทนฮากต้องจัดการอย่างต่อมาคือการเคลียร์แรชฟอร์ด แม้ว่านี่จะเป็นผู้เล่นที่ช่วยแบกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ก็ต้องยอมรับกันได้แล้วว่าผลงานของแรชฟอร์ดในตอนนี้ไม่อยู่ในร่องรอยของนักฟุตบอลระดับสูงเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งการตัดสินใจทำอะไรก็ตามในสนาม ทุกอย่างดูผิดเพี้ยนไปหมด และยิ่งนานวันความมั่นใจของเขาก็เริ่มถดถอยสำคัญกว่านั้นที่มากกว่าแค่เกมรุกติดขัด คือปัญหาเรื่องความขี้เกียจช่วยเกมรับ นี่คือสิ่งที่ส่งผลเสียกับทีมมากๆ เพราะในขณะที่แรชฟอร์ดต้องการให้แบ็กซ้ายเติมสูงขึ้นมาช่วยดึงตัวประกบ แต่เมื่อเขาทำบอลเสียแล้ว เขากลับไม่เลือกที่จะวิ่งไปช่วยเพื่อนเล่นเกมรับ ทำเพียงแต่เดินกระเพกไปมา นี่คือสิ่งที่เทนฮากต้องเคลียร์ให้ชัดว่า ตกลงแล้วมาร์คัส แรชฟอร์ดพร้อมที่จะลงสนามเป็นตัวจริงหรือไม่ อย่างต่อมาคือการจัดการกับโอนาน่าต้องยอมรับว่านับตั้งแต่เปิดฤดูกาลเป็นต้นมา เรายังไม่สามารถพูดได้เลยว่าโอนาน่าช่วยยกระดับเกมของแมนยูเพราะแม้เขาจะมั่นใจในการต่อบอลก็จริง แต่ประเด็นปัญหาที่ใหญ่มากๆสำหรับนักฟุตบอลในตำแหน่งผู้รักษาประตู นั่นคือเรื่องการใช้มือเซฟที่มันดูผิดเรื่องผิดราว และน่าสงสัยไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปิดมุมเสาแรก การอ่านจังหวะคู่ต่อสู้ การยืนตำแหน่งเฝ้าเสา ปฏิกิริยาการตอบสนอง และการใช้มือปัดบอลทำไมทุกอย่างดูผิดแปลกไปหมด และที่สำคัญคือถึงตอนนี้ ดูเหมือนโอนาน่าจะไม่หลงเหลือ ความมั่นใจใดๆ ในการยืนอยู่ในสนามอีกแล้ว ผ่านสีหน้าแววตาที่ดูเลื่อนลอย ดังนั้นแล้วแม้จะเป็นเรื่องที่ยาก แต่ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เทนฮากจำต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดเพื่อแก้ปัญหาในจุดนี้สักที เพราะไม่เช่นนั้นหากปล่อยไปเรื่อยๆ แล้วทีมสามารถผลิตสกอร์ได้ แต่ผู้รักษาประตูยังตรงเป็นตุงแบบนี้ นักเตะคนอื่นก็คงไม่สามารถพาทีมไปสู่ผลลัพธ์ในเรื่องผลการแข่งขันที่ดีได้ และที่สวยที่สุดก็ไม่ใช่ใคร แต่จะเป็นตัวเทนฮากนั่นแหละครับ และนี่คือ 3 จุดที่เทนฮากต้องใช้ช่วงเวลาพักเบรกตอนนี้ เพื่อคิดวิเคราะห์และแยกแยะให้ชัด จะได้พาทีมไปสู่จุดที่คาดหวังสักที